วันนี้จะไปวัดหนองครับแล้วก็ห้อยมานอง
ห้วยวัง ห้วยมันนอ
ห้อยวังนอ ห้อยวานอ ไปกราบหลวงพ่อครับ
กราบคารวะขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน ทุกท่านวิดีโอในวันนี้สื่อในวันนี้ทางเราวัดบ้านภูเงินได้มีกิจกรรม ช่วงเข้าพรรษาอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้คือความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนจะดีได้ก็ต้องมีครูบาอาจารย์ซึ่ง ตรงนี้กระผมอาตมาภาพเองมหาชัยฤทธิ์ผู้ดูแลนะสำนักบ้านภูเงินแห่งนี้จึงเล็งเห็นความสำคัญของการทำสามีจิกรรมหรือว่าคารวตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามเทศกาล เข้าพรรษาหรือวาระเข้าพรรษาซึ่งปีนี้เราก็ได้ไปหลายที่ที่แห่งแรกที่เราไปก็คือ วัดบ้านกระบี่ วัดพระอาจารย์มหามนูญซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบล ภูเงิน แล้วก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของกระผมอาตมาภาพเองและหลังจากนั้น ก็ไป วัดพระครูขันติธรรมพร หลวงพ่อ ท่านก็เป็นพระอุปัชฌาย์ของกระผมอาตมาภาพเองวัดโนนม่วง และหลังจากนั้นก็ได้ไปอีกวัดบ้านขวา เป็นวัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ กันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ท่านก็ พระครูบาอาจารย์ที่กล่าวมานั้นก็เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่กระผมอาตมาภาพ ได้ให้ความเคารพนับถือในฐานะที่เป็นพระมหาเถระพระผู้ใหญ่ที่ให้การศึกษาให้การอบรมสั่งสอนของกระผมอาตมาภาพเองก็เลยได้มีการนำพาหมู่คณะ ที่จำพรรษาทั้งลูกเณร โดยเฉพาะสามเณรน้อยที่ลงมาจากดอย ที่ไม่เคยรู้ว่าอะไรคือทำสามีจิกรรมอะไรคือคารวตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เข้าพรรษาซึ่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นที่มาเรียนณที่แห่งนี้ ก็ได้เรียนรู้วิธีการ เคารพ ผู้ใหญ่ เคารพผู้ที่ควรเคารพ เคารพคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ให้การศึกษาเป็นผู้อาวุโสเป็นผู้ มีวุฒิภาวะ ในทางพุทธศาสนาส่วนหนึ่งก็ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้น้อยที่ต้อง รู้จักเคารพ นอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่เป็น เรียกว่ามีวุฒิ ทั้งทางโลกและทางธรรม มีวุฒิภาวะต่างๆสูงกว่าเราแล้วก็เป็นผู้ที่ให้การอบรมสั่งสอนพวกเราที่เป็นผู้น้อยซึ่งกับผมอาตมาภาพเองก็ได้นำพาหมู่คณะพร้อมทั้งลูกเณรได้ไปคารวตาทำสามิจิกรรมอีกครั้ง อีกสำนักหนึ่งที่กระผมได้จบได้เรียนได้ศึกษาจากโรงเรียนพระปริยัติธรรมคือวัดมงคลโกวิทารามตำบลปทุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพระครูสิริสุตวิมลซึ่งเป็นเจ้าสำนัก ในที่กระผมได้อยู่ตั้งจำพรรษาและเรียนได้ศึกษาตั้งแต่ปี 2550 จนถึงปี 2560 ได้ศึกษาจบจากที่นั่นแล้วก็มา เป็นเจ้าสำนักเป็นผู้ดูแลณที่แห่งนี้ ประโยชน์ที่เณรได้ก็คือได้เรียนรู้หลักของ การ เรียกว่าเป็นผู้กตัญญูรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นผู้น้อยที่รู้จักนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่นี่คือการ เรียกว่าการแสดงออกถึงความเป็น เรียกว่าความกตัญญูเป็นสัญลักษณ์ของ ผู้ดีเป็นสัญลักษณ์ของคนดีที่พวกเราได้แสดงออกอันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งถ้าจัดอยู่ในหมวดของโรงเรียนปริยัติธรรมก็เป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรในการแสดงออกถึง จิตพิสัย ที่เป็นความนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในทางพุทธศาสนาในเรื่องของพระธรรมวินัยคือสิ่งที่เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ควรกระทำอย่างยิ่งในการแสดงออกถึงผู้น้อยที่ต้องแสดงออกถึงความเคารพทำ คารวะ สามีจิกรรมหรือว่าขอขมากรรมในการกระทำใดๆจากที่เราเคย อาจจะด้วยความเป็นผู้ใหม่ด้วยความเป็นผู้ที่เรียกว่าเสขาบุคคลยังไม่สมบูรณ์แบบก็มีบ้างที่จะสลังพังพลาดด้วยกายวาจาใจต่อหน้าและรับหลังทั้งที่รู้และไม่รู้ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจเราก็ถือโอกาสนี้เป็นการขอขมากรรมเพื่อไม่ให้เป็นบาปไม่ให้เป็นกรรมไม่ให้เป็นเครื่องขวางกั้นในการประพฤติปฏิบัติอันนี้คือสิ่งที่พวกเราได้นำพาประพฤติปฏิบัติได้มีโอกาส ได้นำพาลูกเณร เด็กดอย ได้ไปทัศนศึกษา ซึ่งที่นี่ก็เป็นโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนเป็นห้องเรียนเล็กๆที่มีสามเณรหลากหลายชาติพันธุ์มาอยู่ไม่ว่าจะเป็นสามเณรกะเหรี่ยงจากจังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็สามเณรที่มาจากสปป.ลาวที่เป็นเผ่าม้งที่นี่ก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นนานาชาติก็ว่าได้ และเราก็มีโอกาสได้ไปทำสามิจิกรรมแล้วก็แวะ พาไปทัศนศึกษา วัดแรกที่ไปก็คือวัด ป่าใหญ่ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นวัดที่ มีญาติโยมสาธุชนรู้ ประวัติแล้วก็เกิดความศรัทธา มีพระเจ้าใหญ่อินแปลง ที่มีอายุมากกว่า200กว่าปี เป็นวัดที่ ดึงจิตศรัทธาของญาติโยมได้มากพอสมควร ก็มี หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ที่ตั้งตระหง่านตา เข้าไปสีทองอลามในวิหารสามเณรน้อยได้ไปเห็นก็ตื่นตาตื่นใจได้กราบไหว้ขอพร พอหลังจากนั้น กราบขอพรหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงที่วัดป่าใหญ่เรียบร้อยเราก็ได้ เคลื่อนขบวนมาอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลอยู่ทุ่งศรีเมืองก็คือขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาซึ่งผ่านไปแล้ว 2-3 วันที่เขาแห่แล้วก็ตั้ง ต้นเทียนที่เป็นประเพณีของชาวเมืองอุบล ที่เป็น สถานที่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับคนเมืองอุบลเป็นประเพณีเก่าแก่ วัดไหน ที่มี การแกะสลักเทียนก็จะไปประกวดกันที่นั่น วัดไหนที่ชนะการประกวดเขาก็จะตั้งโชว์ไว้ และพวกเรา เหล่าสามเณรพระคุณเจ้าที่วัดภูเงินก็ได้ผ่านไปได้ไปแวะชม ซึ่งก็มีความวิจิตรงดงามตระการตามีนักท่องเที่ยวมีคนไปชมเยอะแยะถามว่าเป็นสถานที่อโคจรของพระภิกษุสามเณรไหมส่วนหนึ่งมันก็เป็น กิจกรรมของ เรียกว่า เสริม ในการเป็นกุศโลบายทำให้คนได้เห็นความสำคัญของพุทธศาสนาซึ่งสมัยแต่ก่อนก็เป็นเทียนที่นำมาบูชาพระ พอวันเวลาผ่านไปบูชาธรรมดามันก็ดูกระไรอยู่ก็เลยมีการแกะเทียนเพื่อให้ดึงดูดความสนใจแล้วก็ ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ชาวบ้านได้มีอาชีพได้มีกิจกรรม ดีๆหลายๆอย่างอย่างเกิดขึ้นมีอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของทางวัดเราที่เป็นการเสริมหลักสูตรให้สามเณรได้มีโอกาสได้เขาเรียกว่าทัศนศึกษา ศึกษานอกห้องเรียนในแนวของพุทธของเรานี่เอง ก็เป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริมแล้วก็ตื่นตาตื่นใจสำหรับสามเณรนักเรียน และต่อไปก็ได้ขากลับก็ได้มาแวะที่วัดหนองป่าพง ซึ่งอาตมาภาพเชื่อว่าพวกเราท่านทั้งหลายก็คงจะรู้จักดีว่าหนองป่าพงมีชื่อเสียงในด้านไหน โดยเฉพาะ ไม่มีใครไม่รู้จัก พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ชา หรือว่าพระโพธิญาณเถระที่เรารู้จักและคนที่ใฝ่ธรรมหรือว่าชอบฟังธรรมก็จะได้อาจจะได้ฟังได้ศึกษาได้เรียนรู้ข้อวัดปฏิบัติของท่านธรรมะของท่าน ซึ่งเป็นแนวที่เรียกว่า เป็นอะไรที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย ท่านไม่เทศที่ซับซ้อน แต่เน้นในการปฏิบัติ ซึ่งกระผมเองก็เป็น ผู้หนึ่งที่ชอบฟังธรรมะของท่าน ได้นำแนวทางปฏิปทาตามกำลังสติปัญญาที่พอจะมีได้มาศึกษาเรียนรู้ตามแนวทาง ก็ถือว่าการ ไปทำสามิจิกรรมนี้ก็ได้เป็นอีกส่วนหนึ่งในการเสริมหลักสูตรด้วยการนำสามเณรได้ทัศนศึกษา ไปตามจุดต่างๆ โดยเฉพาะเป็นการทัศนศึกษาในแนวพุทธเชิงพุทธ พร้อมทั้ง ก่อนขาจะกลับก็ได้ไป ไหว้ เรียกว่าเป็นสถูปเป็นเจดีย์เป็นสถานที่ที่ ประชุมเพลิง พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ชาณที่แห่งนั้นก็ได้สร้างเจดีย์ขึ้นไว้ แล้วก็ได้กราบ ได้ขอพร ได้ศึกษาได้เรียนรู้ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ชา ได้เห็นประวัติเรื่องเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆของท่าน ซึ่งสามเณรก็ได้ศึกษาตามกำลังสติปัญญาของตัวเองในความเป็นเด็กบางครั้งก็รู้บ้างไม่รู้บ้างก็ตามเหตุตามปัจจัยแต่ที่แน่ๆกระผมเองในฐานะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้แนะนำได้บอกสอนได้บอก ประโยชน์ สิ่งดีๆอะไรหลายๆอย่างให้กับ ลูกเณรสามเณรทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นการทัศนศึกษาที่ได้ประโยชน์ พอสมควรในระดับหนึ่งของพวกเราใน วัดภูเงินตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้ก็ขออนุโมทนาทุกบุญกุศลแล้วก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ให้การอนุเคราะห์ให้การส่งเสริมดูแลทั้งรถลาไปมาอาหารการฉันต่างๆในระหว่างเดินทางก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีส่วนแห่งบุญกุศลโดยทุกการทุกท่านทุกคนเทอญ